ภาพชีวิตของวรเชษฐ์อาจดูไม่แตกต่างจากคนทั่วไปที่ใช้เวลากว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตในการทำงานตามระบบ หากแต่บางส่วนของชีวิตที่เหลือ วรเชษฐ์อาสาเข้าไปทำหน้าที่ที่พิเศษกว่าคนอื่นๆ ทุกๆวันหยุด วรเชษฐ์จะออกจากบ้านแต่เช้า เพื่อมาเป็นครูสอนสล้อซอซึงให้กับเด็กๆผู้พิการทางสายตา ซึ่งเขาอาสามาทำหน้าที่นี้อย่างสม่ำเสมอตลอด หก ปีที่ผ่านมา
ก็ตอนแรก ผมมีวงดนตรีของผมอยู่ พอดีทางคณะครูที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดไปเจอเขาก็มาชักชวนว่าอยากจะให้เด็กๆเขาเนี่ยได้ฝึกดนตรีพื้นเมืองบ้างผมก็อาสาเข้าไป
การเป็นครูสอนเด็กพิการแตกต่างไปจากการสอนเด็กปกติ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ครูวรเชษฐ์เรียนรู้ที่จะนำข้ออ่อนมาแก้ไข และเน้นจุดที่ทำได้ดีให้เด่นขึ้น
มันจะยากในเรื่องของทักษะการจับการใช้เครื่องดนตรีส่วนระบบความจำการจับทางเพลง การจับจังหวะของเพลงเนี่ยเด็กของตาบอดเนี่ยเขาจะนิ่งกว่าฮะ นิ่งแล้วเขาเขาจะจับได้ไวกว่า
ด้วยการทุ่มเทแรงใจแรงกายอย่างอดทนสม่ำเสมอของครู ประกอบกับความตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ด้วยความเพียรของเด็กๆ ทำให้เสียงสล้อซอซึงที่เคยกระท่อนกระแท่นในวันก่อน ค่อยๆบรรเลงสอดรับกันอย่างอ่อนหวานในวันนี้
เหนื่อยแต่มันก็สนุกนะครับ ทีนี้ผมก็ไม่อยากให้เขาเล่นแค่เล่นได้นะฮะ มันมีสิ่งที่ตามมาอีกมากมายมหาศาลเลยครับ คือเขาก็มีโอกาสได้ พัฒนาตัวเขาเองมีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคม เขาก็จะได้เป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กคนอื่นๆนะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วครับ ไม่ต้องเอารางวัลไม่ต้องเอาอะไรอีกแล้ว
คือการตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่ทำและความสุขอย่างง่ายๆ ก็เป็นรางวัลที่ได้รับทุกครั้งจากการเป็นผู้ให้
ขอขอบคุณ คุณครูมากครับที่ได้เข้ามาช่วยสอนดนตรีให้กับพวกผมครับ
ดีใจแล้วก็มีความสุขค่ะที่ได้เรียนค่ะ
เครียดๆก็มาเล่นดนตรีครับก็จิตใจก็สดชื่นขึ้นครับ
แล้วก็ทำให้เราใจเย็นลงด้วยค่ะ
อยากจะบอกอาจารย์ว่าพวกหนูจะ ตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ ไม่ให้อาจารย์ต้องผิดหวังค่ะ
เมื่อคนคนหนึ่งลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆ ความดีก็จะขยายแผ่กว้างออกไป ไม่ใช่เฉพาะเด็กคนหนึ่งที่ได้รับ แต่เป็นเด็กๆจำนวนมากที่ได้ซึมซับความดีงามจากการให้ด้วยใจบริสุทธิ์ พวกเขาจะเติบโตไปเป็นผู้ให้คนอื่นๆต่อไป